Jaecoo เจ ซิก ที เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ประกอบในประเทศไทยนะครับ สเปคพื้นฐานเป็นมอเตอร์คู่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับรถในพิกัดอย่างนี้นะครับ แบตเตอรี่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์อาวิ่งได้ระยะทางไกลสุด สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ ก็ถ้าวิ่งจริงก็น่าจะอยู่แถวๆสามร้อยนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสทดลองขับ แล้วจะมาบอกกัน ตัวนี้ต่างจากตัว เจ หก ธรรมดาอย่างไร เขากว้างกว่า แล้วก็มีชุดตกแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามา และที่สำคัญที่สุดคือความแรง ผลลัพธ์ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะครับ กับรถทรงกล่องอย่างนี้ถือว่าไวมากๆเลย ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาดูคันจริงกันได้ในงาน Motor Expo ที่บูธ Jaecoo ครับ